ครับ
นี่ครับ
ผู้ได้นั่นไปบอกผู้นี้ ปนาก็ได้โต นี่หลานผู้ได้สามโตมา
โอ้ นี่ครับ ผู้โชคดีงวดก่อนครับ ได้สามตัวเลยครับท่านผู้ชม
ขายขนมขนม จัดอีก เออ
เขาบอกอย่างหนึ่ง เจ้าของได้ยินอย่างหนึ่ง
แต่เพิ่นน่ะได้ยินตัวถือ ผู้บอกนั่น
อ๋อ
หูหมานเนาะ
นี่แหละครับ
เขาบอกไหน
คนจะเฮงขึ้นเบิ่งครับท่านผู้ชม บอก 407 ได้ยินเป็น 307 ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงจะไปสอบถามกับคุณน้าคุณป้าเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นมักตัวใดได้ตัวใดครับผม นี่ทยอยมาไหว้นำก้นครับ
เขาก็มาเอิ้น เออ มีมามีหยังถวาย เพิ่นว่าบ่ห้ามไหว้ให้เรา สี่จังสี่นั่นน่ะ
จังสี่ที่แหละ
เออ เออ
ตัวที่ได้ยินได้ยินตัวใดครับ
307
307 ก็ตรงตัวได้ยิน เอาที่เพิ่นบอกเลยบัดนี้
ผู้บอกเพิ่นบอก 407 แต่ว่าหูทางพี้ได้ยิน
307
โอ้ย คนเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ครับ
คือกัน
เป็นหลาน นี่ก็หลาน เมื่อนั้นมีคำ
พิจารณาครับ คนบอก 407 เลข 4 กับเลข 3 บ่ตรงกันได้ท่านผู้ชม ก็ยังไปได้ยินเป็น 307 เห็นบ่ ผู้มีดวงครับ
ขนมนี่ขายหวานดี
เพิ่นอยากให้ได้นะครับท่านผู้ชม คือว่าปู่เจกเพิ่นอยากให้ได้
มายกมา ยก
ถึงจะบอกตัวใดเพิ่นก็ได้ยินเป็นตัวที่มันจะได้นั่นล่ะครับท่านผู้ชม
น่านไปใส่นอน่ะ ไปแล้วบ่
เรามัดมาเมื่อเราติด
ครับ มื้อนี้ท่านผู้ชมก็ร่วมพ้นคนดวงเฮงครับผม อย่างคุณน้านี่เพิ่นก็ได้สามตัวตรงเลยครับ
ไปบอกแถวตลาดเขาก็ถืกนำอยู่ดอก ผู้ละ 100 ผู้ละ 50
โอ้ยเนาะ โอ้ย ขนคิงลุกเว้ามา
ว่าเลขก็บ่หลายเนาะ ที่แท้เลขเขา
ครับ
407 ละเขาบอก แต่ว่า
แต่ว่าได้ยินเป็น 307
จ้า
คนดวงดีจังซี่ล่ะ เพิ่นบอกเพิ่นอยากให้ได้ครับ
แม่น
เพิ่นอยากให้ได้ เอาอีหลีเด้
แม่น
อากงเพิ่นมีแต่อยากให้ นี่ครับ อย่างคุณป้านี่ เห็นบ่ เพิ่นบอกว่ามีคนไปบอก 407 แต่ว่าได้ยินว่าเป็น 307 นะครับ อีกท่านหนึ่งที่เป็นสีแดงๆนะครับ ได้ทั้งล่างทั้งบนงวดที่ผ่านมาครับผม อย่างคุณลุงก็ได้สองตัว จะเป็น 07 นะครับท่านผู้ชม ที่คุณลุงเจ้าของที่ท่านถูก ถึงพ่อเทืองถึงว่าวันนี้รวมพลคนดวงเฮงครับ เดี๋ยวพ่อเทืองจะพาถามนำคุณน้าเราอีกครั้งหนึ่งว่า
ภาษาไทยก็
เรามักตัวใดงวดนี้ครับผม ชอบตัวไหนหรือว่าฝันดีหรือยังครับผม
ปรับอนาก็ត្រូវតាមអនុអស់គ្នា ត្រូវអស់គ្នា បានមកថ្វាយលោកឪទៀត
ព្រោះមកទៀតបានត្រូវបីទូទៀត កូនចៅទីក្បាលជ្រូកមកសែនប៉ុណ្ណឹងណា តានៅនេះណៅ ឲ្យហូបឲ្យពិសានំនៀកចេកដូង សំអីនៅនឹងនេះណា តា អ៊ំអាដាណៃដូចគ្នាណែង ព្រោះឲ្យបងប្អូនបានណាស់เด้อ ញាក់ឲ្យបានណាស់ណា បើត្រូវនេះកូនចៅទីក្បាលមកថ្វាយនេះ បាននៅបានចនបានអីទេ ឥឡូវនេះកូនចៅបានមកដល់ហើយ សាធុ
นับเข้าไป
โอ้ย ตาเอ้ย จืดเอ้ย โอ้ หมอ
นมเนี่ยเก่งซ้ำนี่จืดเออ ตาก็เด้อตา
อันถืกสามตัวแล้วปานใดให้ถามแน่นี่เนาะ
บ่ได้ถืกละ ถืก 30 อม 20 คูณ 20
เออ แต่ยังค่าย
สองโตก็ 50
เออ เฮาก็ซื้อส่ำนั้นล่ะเนาะ จะไปซื้อหลายปานใดล่ะ คันผู้เล่นดีๆ จังว่าถืกหลาย
ก็คุณผัวก็ฝันว่าเขามาบอก 97 ก็ถืกอีก
อ้าว เบิ่งครับ
สองคนเลย
จะแม่นดวงเฮงคักเนาะ
ได้ 97
เห็นบ่ เริ่มให้ลูกหลานเนี่ย เห็นบ่เนาะ มากราบมาไหว้ก็ได้ เห็นบ่
เราได้ 92
งวดนี้บ่
แม่น
92 บ่
งวดนี้ นี่ๆๆ
แน่ งวดนี้
92 29 เนี่ยแม่นบ่
เอา ผมสิถามอยู่ จะฟ้าวเว้า ผมว่าสิถามอยู่
ว่า
งวดนี้ฝันดีแล้วบ่
ก็ฝันดีอยู่
ครับ เว้า
แต่ว่าก็ฝันว่า 503
503
503
เอ้า เขาจะนำกันแท้เลขนี่
มันบ่ไปไสเด้ มันอยู่นี่ล่ะ วนเวียนอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย ขนคิงลุก
แล้วแต่คนสิได้นั่นน่ะ
แม่น 503
ครับ
ผมข่อยฟูหมดเลย
แล้วผู้ใดที่ว่าเห็น ว่าเห็นฝันเห็น 29
อันแฟนจ้ะ
โอ้ พ่อบ้าน
พ่อบ้านเราได้ 392 แล้วว่า
โอ้ 392 ครับ
สตาดา
ซึ่งเลขตัวนี้มันจะอยู่ในนี่เลยครับท่านผู้ชม เลขที่เว้ามาอยู่นี่ ยังคุณป้าเพิ่นเดินทางมาทีหลังนี่ เพิ่นก็ยังพอได้ฮู้ได้ว่าเลขที่ได้กันอยู่นี่อยู่เป็นตัวใดแน่
บอก
แม่นครับ แต่ว่า 35 นี่คือคุณลุงเจ้าของที่เพิ่นฝันครับผม แล้วก็ที่อากงเพิ่นไป ที่เพิ่นไปลูบอยู่ต้น ต้นหยังก็พ่อนั่น
ต้นโพ
ต้นไฮ
ต้นโพธิ์ไฮครับผม ต้นโพธิ์ไฮ ตรงจุดนั้นครับ พอเที่ยงไปมองเบิ่งเห็นเป็น 35 ชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม
มือเจ้าของ แล้วก็
เอ้า
ตาโจรมองลูก ตาโจรมอง
เลขผู้นั้นเพิ่น 35 เจ้าของที่น่ะ เออ เขาเขียนไปเลย
เอาเว้าให้ฟังแหน่ก่อน งวดก่อนนี่ไผไปบอกงวดก่อนนี่คือได้สามตัวตรงแท้
หลานอยู่นี่แหละเพิ่นบอกว่า
ไปขายของ
ขายของก็ถามไสละอีนางไปแถวนั้นได้เลขตัวใดแน่ เพิ่นก็บอกว่า 407 แต่ว่าเจ้าของนั้นได้ยิน 307 แต่บ่ได้ท้วงเขาอีกดอก ได้ยินปานนั้นก็ไป
เนาะ
บ่ได้ท้วงกับนี่ก็ขายของก็ถามเพิ่นถืกหลายปานใดล่ะนาง ถืก 10 บาท สามตัวบ่ สองตัว
เออ ส่ำนั้นก็
โอ้ โตบอกอันเอื้อยคือว่าสาม บ่แม่น บอกสี่ได้ เพิ่นว่าบ่ เออ ซั่น 307 ก็ถืกแต่เอื้อยผู้เดียว
เพิ่นอยากให้เนาะ
สองตัว
โอ้ แต่ว่าก็ถือว่าได้เบิดสุผู้สุคนเนาะ
ก็ถือว่าได้
ได้ครับ ถึงบ่ได้สามตัวก็ได้สองตัว มันก็ยังซี่ล่ะครับ
แค่นั้นนะ คือว่าฝันแม่นแต่ 97 นี่นะ
ยังว่าบ่ฮู้คือกัน
โอ้ เพิ่นฝันบอก 97
บอกตรงๆ เลยบ่คะ
ตรงๆ
โอ้
งวดนี้เด้ครับ เพิ่นก็ฝันว่ามาบอก
เพิ่นว่า 392
บอกแล้ว
392 คนเก่าบ่ครับมาบอก
บ่ฮู้คือกัน เขาบอกจังซั่น
โอ้ แต่เพิ่นบอกคุณป้าว่าอันนี้เนาะ
จ้า
ครับ ว่า 392 ครับผม มันก็ตรงกันเข้าเบิดครับ อยู่นั่นครับ
นี่เพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าเลขที่ผู้บอกแต่ก่อน เพราะว่ามาหลัง
29 ยูทูบเสี่ยงทายก็เป็น 8
มันเข้ากัน มัน
29 ครับ
เออ
ก้นเล็กอีก
ลูกเอาเนื้อเอาหยังมาหอบเอามาให้แม่ว่า
ฮะ ฮะ
นี่
นี่คิงลูก
ฝันว่าจังได๋ก็ เอาเว้าใหม่ เว้าใหม่
ลูกเอาเนื้อเอาหยังมาให้แม่ มาแต่กรุงเทพฯ ว่าแม่ว่าเอาของบ่ เอาอยู่ลูก ว่าจังซี่
ครับ
แม่ก็เอาเนื้อมาให้ ผมเอาเนื้อมาให้แม่เด้อ โอ้ เอาอยู่บ่ หอบเอาแล้วนี่
หอบเอาเลยบ่
หอบเอาจนว่า
เออ
โอ้ย ครับท่านผู้ชม
เนื้อติดโตเบิด
ขนหัวบ่เที่ยงลุกเลยครับท่านผู้ชม ห่วย ป้าเราได้ก็สิได้นำเราแล้ว สิซื้อไว้คือกันอยู่เนาะ
สายเลขแหกหมาน
9449 เด้อครับท่านผู้ชมเด้อ
จ้ะ
อย่างที่คุณลุงเว้านั่นก็แม่นครับ 9449 ที่ว่าอากงมาซี้บอก
ตัวถืกเนี่ยมันเจ้าได้แล้วเจ้าหยังอีก
เท่านั้นเราว่าจังซี่ ข่อยฝันเห็นเจ้าก่อนแรก ก่อนข่อยสิได้เนื้อตัวนี้ ข่อยฝันเห็นแม่ป้า แม่ป้าเจ้าได้เลขหยัง ข่อยฝันเห็นเจ้า ว่าจังซี่ บ่ เจ้าไปเบิ่งเฮือนตำรวจเพิ่นติล่ะ บ้านเลขที่หยัง 77 เพิ่นว่าจังซี่เอาหน้า
ครับ
707 ละวะ
เออ
โอ้
ใกล้เคียงเนาะ
ใกล้เคียงมาข้างหน้าแล้วนะ ว่าจังซี่
เออ หน้าหลังเนาะ
โอ้ย ยังว่า
ก็เลยเอาเป็นชุดนี้เนาะ 707
707
นี่หยังเนาะ
694
694
จ้า
ครับท่านผู้ชม เราก็จำลอตเตอรี่เราได้เบิดทุกตัวเลยครับท่านผู้ชม คุณน้าเรา
ว่าคิงลุกเบิดได้นี่
มาเข้ากันคักแท้เนาะ
ค่ำหนึ่งมื้อนั้น
นี่บ่
คิงลุกจนว่ามาถวาย
ครับ ถวายคำหมากกับคนลูกคนพ่อ
ยามเช้าเอายามคืนมาก็ฝันเลยแล้ว
ครับ
เออ
ลูกตาให้แล้วว่าจังซี่
คำหมากคำหนึ่ง
ครับผม เห็นบ่ครับท่านผู้ชม
บ่มีหยังเนาะ
งวดก่อนก็ได้ครับท่านผู้ชม คุณน้าเพิ่นก็ได้ คุณป้านั่นก็ได้ ถึงพ่อบ้านเพิ่นครับท่านผู้ชม ได้ถึงสามตัว ได้พ่อบ้านก็ได้เป็น 97 นำครับท่านผู้ชม
มาจังซี่ก็ถวายปู่อยู่นี่ล่ะ
ก็อย่างพ่อเทืองบอกแหละครับท่านผู้ชม ไผมากราบมาไหว้ก็รู้สึกว่าอากงเพิ่นอยากให้ทุกท่านล่ะครับ แต่ว่าพ่อเทืองเองงวดที่ผ่านมานี่พ่อเทืองสับสนครับ บอกตามตรงสับสน เพิ่นให้พ่อเทืองอยู่
แล้วก็ว่าแต่หยอก
ให้ครับ เพราะว่าเพิ่น พ่อเทืองนั่งรอ นั่งรอคุณพ่อหมอธรรม พ่อเทืองจะมองเห็นอยู่ลูกมะพร้าวครับ เป็น 407 คือกันครับ
แม่น เป็นเฮ็ดศาลา
นี่ครับ ถึงว่ารวมพลคนดวงเฮงครับมื้อนี้ มื้อก็เป็นมื้อวัน มื้อสันวันดีครับมื้อนี้
มื้อนี้มื้อดีแฮง
ครับ
มื้อนี้
ท่านผู้ชม
เนื้อคือตอนนั้นข่อยถืกเลขนั่น สามโตตรงนั่นจังซี่ล่ะ งวดที่นั่น
แม่นบ่ งวดที่ถืกสามตัวตรงกับฝันว่าได้เนื้อจังซี่บ่
จ้า
แล้วเมื่อ
ไปซื้อเนื้อหมูเนาะ อ่ะเนาะลุง
แล้วเมื่อคืนว่าอีหยังก็ฝันว่าเขาเห็นเขากินข้าวบ่
เห็นเขาเจ้ากินข้าวเขาบ่เอิ้นได้ แต่ว่าข่อยไปจกเอาข้าวเขามา ออกทีหนึ่งเขา
โอ้ย
คือเหลื่อมคับๆ แล้ว
โอ้ย มันลักเอาของเฮาไปแน่ละตัวนี้ มันลักเอาของบ่เตี้ยงไปนำละตัวนี้ อ้าว บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง แบ่งปันกัน แบ่งปันกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แม่นตัวผมได้ 9449 ตั้งแต่โดนพุ้น เจ้าก็มาลักเอานำก้นเนี่ย เจ้าเห็นบ่นั่น เจ้าก็ได้ 4991 นั่นละ มันก็แบ่งกันไป
เหลื่อมแท้
ลุงเทืองมาถวายก่อนนะผมเนาะ บัดนี้
บ่เป็นหยัง แบ่งกัน แบ่งกัน
แบ่งบุญเนาะ เห็น
ครับ แบ่งกัน แบ่งกัน มาทุกคนอยากให้ได้สุขสุขคนล่ะครับท่านผู้ชม เอฟซีคือกันทางบ้านก็อยากให้ได้ครับผม อยากให้ได้ ท่านใดชื่นชอบเป็นชุดใดก็เบิ่งเอาเด้อครับ ฟังเอาครับท่านผู้ชม มันจะมีอยู่ อย่างคุณน้านี่เพิ่นซื้อเป็น 4994 ครับ อย่างคุณป้านั่นจะเป็น 29 29 กับอีหยังเนาะ ของป้าอีหยังก็ 29 กับหยังก็เฮ้อ
ของเพิ่นนั่น 392 แล้วก็ 503
เออ 503 503 033 เออ อัน 3553 นี่ก็ตรงกับที่เลขคุณลุงเพิ่นฝัน ที่ปู่เจ๊กมาซี้บอกกับ 49 ครับผม
เออ ตาโจรปึกใหม่
ตาโจร
โน่นโน่ จ่าเปียหมู เออ ข้าวน้ำไม่ใหญ่ดี พูดเราอยากได้ใหม่ เว้าจีนแล้ว เว้าเจ๊กแล้วเนาะ นี่มีแต่ผู้คักๆ นี่ นี่เราบ่ฮู้นำหน้าได้ หน้ามันแต่ระยองได้นี่ นี่ผู้นี้ก็คักแต่ได้นี่ เฮ็ดแต่ได้นี่ คนใจแต่ได้สิ เอ้า มันก็เนี่ยแต่ได้
วัดใจดีล่ะ เออ กูสิวัดใจคน
ทางนี้ก็ขนลุกขนพองได้ เจ้าของสังเกตเพิ่นนะ
นี่มันละคน
บางหันนี่น้ำข้อน้ำหยังนี่เพิ่นขึ้น นี่เพิ่นบ่ได้ฮู้จักนี่ไงเด้นี่ มาแต่ระยองเด้นี่ นี่พวกนี้ มีแต่ผู้คักตัวจริงใจหมดล่ะ ซุมนี้ เราตีเลยได้
ก็เรางวดนี้นะตา โกนเจ้าตึงกบาจูกเลยนะบอง มาถวายเอาตา
เป็น บ่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ หรือว่าเป็นขนมของหวานของหวาน หรือว่าผลหมากรากไม้ ลูกหลานจะขอเอาไป เพื่อว่าจะเอาไปกิน เพื่อประทังชีวิต เพื่อว่าให้มีความโชคลาภ มีความโชคดี เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว หรือว่าญาติพี่น้องป้าลุงที่เพิ่นมานำนี่ล่ะ ฉะนั้นแล้วลูกหลานก็จะขออนุญาตอากง หรือว่าปู่ย่าตายาย หรือว่าน้องเพชร เทวบุตรเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าของ เจ้าของเจ้าบุญอยู่นี่ ขอให้ลูกหลานเอาไปกินต่อจากอากง หรือว่าทุกๆ พระองค์นั่นล่ะ ทุกองค์ที่เพิ่นได้กินหรือว่าเสวยได้นี่แล้ว ลูกหลานก็จะไปกินเพื่อว่าให้เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว ก็ขออนุญาตเด้อครับอากง
ไปหากบมาได้สี่โต
เอา ได้
ล่าบ่
ก็ได้บักหลายหนึ่งกบ มันออก 94 เห็นบ่
เอาส้มมาให้แหน่หน่วยหนึ่ง
ก็ได้เก็บ
อ้าว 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 เอาไปเลยทีนี้
ลาเลย
ออกมาเป็นตัวเป็นตัว
ส้มหน่วยหนึ่งพ่อ
ฮะ
ส้ม
ส้มก็เอาไป เอาไป แบ่งกัน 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 อ่ะ เอาไป โอ้ หนักเลยเนี่ย หนัก หนัก
เป็ดไก่ก็มาแซะแบ่ง
หนักครับ หนัก อ้าว
เอาไปให้
เด้อ
นี่ครับ คือที่เฮาจะเผาเนาะพ่อ พ่อเฮาสิเผามันบ่ เผาขึ้นไปให้อากง
ก็เอาตัวนั้นก็มาแบ่ง
เอา
มาปาดกันแบ่งกัน
เอาตัวนี้เก็บไว้ เฮาตัวนี้ เอาตัวนี้มาแบ่ง
ตัวนี้เก็บไว้แม่
เออ
เก็บไว้
ขอชุดนี้
ขอชุดนี้ ขอชุดนะ เอาตัวนั้นมาแบ่งกันลูก เอามาแบ่ง มาแซะแบ่ง ยาย เอา
คือบ่ลาเพิ่นซะก่อน
ก็ลาแล้ว
ฟังดิ
ลาที่ละ ลาที่ละ พอ พอ แม่นอยู่ ข้างหลังลาแล้ว พอ ลาได้ข้างหลังนั่น
ลาเลย ลาเลย
คือลาแบบเร็ว
ขอถุงแน่นะ ขอไปพ่อหน้า
เอา
นั่นเอาถุงให้แม่
ถุงแน่ค่ะ
ครับ แบ่งกัน
คุณเอาไปถุง
หมากหลากไม้แบ่งกันไปกิน เอาละบ่นี่ ผู้ใดทายเอาละบ่นี่ เอาเบิดละบ่นี่ นี่มีผู้เอาละบ่ครับนี่ นี่ มาทายเอาเด้อ
ทาย ทายเอาเนี่ย เอาหน่อย
ทายเอาเด้อ ทายเอาเด้อ ผมจะอยู่เด้อ
เออ เป็ดนี่ก็มาสับ เอามีดมาสับกันนี่ สับ สับแบ่งกันไปกิน เพราะว่ามันสิได้โชคได้ลาภนำกัน
มีดอยู่ไสล่ะ
มีดเฮาไปไว้ไส
ไว้มีดเอามาอยู่ได้ล่ะแม่ นั่นอยู่ในกระตา
มีด อ๋อ นั่นน่ะ นี่นั่นล่ะ
เอา สับแบ่งกัน นี่เด้อบัดนี้